สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีเรื่องอีกแล้ว เจ้า PCX นะครับ พอดีว่าผม ติดตั้งสปอตไลท์นะครับ ก็ติดก็ได้ เป็นปีแล้วครับหลายปีแล้ว น่าจะปีหน่อยๆ ไม่ใช่หลายปี เมื่อวานนี่ขี่รถไป ลุยโคลนมาครับ ไม้เกาะสาย <laughs> เนี่ย ช็อตนะครับ ไฟหน้าจอไม่ขึ้นอะไรสักอย่างนะครับไฟเลี้ยวก็ไม่ขึ้น นะ ไฟท้ายก็ไม่มี ไฟ daylight นะครับไฟหรี่ไฟ daylight ด้านข้างนี้ก็ ขาด ก็ไม่มีนะฮะ ไปถอดดูฟิวดูฮะ ฟิวขาดนะครับ เห็นไหม ฟิวไอ้ 7.5 นะครับ ฟิว 7.5 ขาด เดี๋ยวจะต้องไปหาซื้อ ตกกระจายหมด ไม่รู้ว่า น้ำมัน มีพอจะไปถึงเมืองหรือเปล่านะครับ เพราะว่า หน้าจอได้ดับหมดเลย แต่ว่าสตาร์ทขี่ได้ปกตินะครับ ไปเลาะหาซื้อฟิวกัน ไปกันครับ น้ำมันเบิด ดีที่ไม่ไปหมดอยู่ป่า เกือบแล้วเรา นี่แหละครับปัญหาที่ว่าไฟหน้าปัดมันไม่ขึ้น ไม่รู้ว่า น้ำมันมันเหลือหรือมันหมด โอ้ย เกือบไปแล้ว50 บาทแล้วกัน กินไหมนี่ หรือว่าไม่กิน เหรียญ5ไป เหรียญ5ก็ไม่กิน เอา จะกินเหรียญไหนนี่ น้ำมันไปไม่ถึงบ้านนะนี่ สงสัยจะได้เอารถยนต์ไป หมด คืออะไร ยังไง ทำไม ถึงบ้านไหมนี่ เติมไม่ได้อีก โอ้ย ได้ขวดแล้วล่ะ
มันกินเหล้าแท่งน้ำเนาะไอ้บอก เออมันอยากกินน้ำเนี่ยมันก็ยังมากินแต่ละขึ้นมาบอก
ครับผมก็มาสรุปกันนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ ฟิว 7.5 แอมป์นะครับ ฟิวตัวเล็กขาสั้นนะครับ ขาสั้น เปิดติดแล้ว นี่ เป็นปกติทุกอย่าง หลังจากที่ไปตามหา ในศูนย์ก็หมด ต้องรอของนะครับ ก็เกือบอาทิตย์ ราคาไม่เกิน 20 บาทนะครับ ผมสั่งมา 2 ตัวนะครับ อันนี้ก็สั่งมาเผื่อสำรองไว้นะครับ ตามหาตั้งแต่ร้าน ศูนย์จำหน่าย Honda แล้วก็ ร้านซ่อมข้างนอกทั่วไปนะครับ ตัวนี้ตามหากันยากจริงๆ ก็ถ้าบางศูนย์มีก็โอเคไปนะครับ แต่ถ้าบางศูนย์ไม่มีที่เราอยู่ก็ ต้องรอนะครับ วันนั้น ที่ถ่ายคลิปไปทำคลิปไปก็คือ หน้าจอไฟดับขี่ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าน้ำมัน ไม่มีนะครับ ขี่ไปน้ำมันหมด ก็เกือบซวยไป โอเคครับ นี่แหละฟิวที่ตามหา